ทักทายพ่อแม่พี่น้องหมดสู่คน นาข้อยก็แล้วแหละ บัดนี้จะไปดำนาซอยเอยอยู่พู้น นาฟะเซพู้น แล้วนาเอยแล้วก็สบายดอกบัดนั้น มีเวลาเต็มที่ได้ไปถ่ายคลิปเพื่อพ่อแม่พี่น้องได้รับชมวิถีชีวิตของผู้ไทสืบต่อไป แม่ย่างฮอดพู้นละ ย่างไปก่อนละ สู่เจ้าทำอะไรอยู่ เฮ็ดดิน เฮ็ดพะนะ
เถงน้อย
เฮ็ดเถงน้อย โอ้ เดี๋ยวบนป่าเอามาเนี่ย ตอนนี้มาฮอดน้ำเซแล้ว ตอนนี้ น้ำเซกหลาย เด็กพี่เฮ้อห้ามเด้ ฟะนั้นยังไปได้ก็ได้ นาเอยก็อยู่ฟะเซพู้น
มาเที่ยว เที่ยวน้ำเซ
โอ้ อีหลาได้ไปนาฟะเซ
เที่ยวน้ำของมามื้อนี้นะ
ตอนนี้พ่อเขากำลังไปเอาเฮอนะ เฮออยู่ฟะนะ
ย่าน ย่านไปละ
ตื่นเนาะ
พอที่นี่กันเลย
แค่มันเหรอ
ตอนนี้กำลังขี่เฮอห้าม
ไม่เห็นขนาดนี้
จักยานสำบัด
นี่เถียงนาเพิ่นอยู่พุ้นอยู่ในพุ้น ห้ามเถียงนาไปกับแม่นกลางนา ท่งไฮ่ท่งนา มะนาวเพิ่นก็บักหลาย กระปูกระปูดอยู่พุ้น อยู่เคยเถียงนี่ หมากกระถินก็บักหลาย ซ้ำสิกินกับตำบักหุ่งก็พุ้น
แก่ พอดีเลย
เยอะก็มี โอ้ย ไปไถนาตอกๆ อยู่ อ้ายเขยก็ได้ โอ้ เขาดำแซวๆ อยู่พุ้น สี่คน เออ เยอะเติบอันนี้ หลายมัดกะหลีนี่ เฮอนี่ เยอะหลีนี่ เพิ่นดูดน้ำใส่น้ำได้บ่
แต่ไวๆ ได้สวย เอาคลิปแล้ว ลูกเอ้ย
หอยดำอ้อย
มื้อนี้เพิ่นต้มไก่ให้กิน ทั้งลาบทั้งต้ม มาเลยเลยทะแนมเบิ่ง ไก่สองโตโลดนี่ ไก่เพิ่นหลายได้นานี่ ญาติพี่น้องมาซอย มาดำนาซอย เพิ่นก็เลยฆ่าไก่ให้กิน
ไม่เท่า เรื่องตาแจพี่ เรื่องตาแจพี่มึงยังเห็นแน่โง่นั่น
ขึ้นเอามาเกวนก้อน เห็นมันดก กูปูปูดปูดอยู่อิ่ม มันสุกอิ่มนะบุ ดำปลูปลีอยู่ มันสุกดำดำอยู่พวก อยู่สูงแห้ง กูปูกูดปูดอยู่แห้งดก ตัวนี้ได้หลายแล้ว ซ้ำสิกินแล้วนี่ ตัวนี้ก็ได้ มันหวานดีก็เลยเอาหลายเนี่ย เด้อ กินข้าวเที่ยงนำเดียวเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อนี่ นี่แนวแซ่บๆ ทั้งหมด ทั้งต้มไก่ทั้งตำหุ่งแน่
ตำหุ่งนี่ไปทางหน้า
อ๋อ ส่วนทางหน่อไม้ หน่อไม้ไหลได้หน่อไม้นะ มาแต่บ้านบึงพุ้นหน่อไม้ไหลนะ
อ้าว
มีแต่เฮาหมู่ซ้ำอัน
ข้าวเที่ยงขึ้นมาแต่ดำไฮ่ดำนาแซ่บมาแล้วไปเลยก็ได้
ไอ้สิมีแล้ว
โอ้ย มีอยู่ พอแล้ว พอ
นี่น้ำหลัง
โอ้ย ด้านหลังเยอะนะ
ด้านไปด้าน ไม่หลัก
ดาดหลังเนาะ
มันทานนะ
เนาะ คือเนาะมาก
ไปกินข้าวแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเตี้ยวก็ตกนะ
น้ำไม่ น่าคนนั้นมันอยู่
เงินก็ไม่
จมเลย
มุกน้ำน้าหน่อย
มุก
ใช่ แก้วนะ
อันนี้เราเมื่อกินข้าวเป็นกระยม
นมกันมาโตดนึงนะ ยังมีอากาศอยู่แต่เนาะ
ให้เอาเหรอ เนี่ย อื่น
เขาก็ติดโพดติดมัน หาเบิ่งเงินเข้าโกงเขามาห้อยก่อนมา
มาใส่ของเงินมาเขาก็นับ
ลงไก่หมดละ
เอาตัวติบนี่
อันนั้นเลยนะ อันติบโสดอยู่ อันใบอุ่น
ได้หมู ได้หมูถูกบ่ เวลากินเนี่ยมันคือ
เอาอ่ะ เพิ่นจะบ้าแล้ว
นี่คือเดียว
กินข้าวเที่ยงแล้ว แล้วก็ประเดี๋ยวลงเพื่อลงมันแล้วบัดนี้ ลงไปดำอีกเหือนั่น มื้อเช้านี้แล้วเหือเยอะเติบ เหือนี่ก็มีได้เยอะไปเลยสองเหือ คันถ้ามีกานี่น่าจะแล้ว แต่มื้อเช้านี่แล้วนะ เหือบักเยอะหนึ่งพูน โอ้ บักขี้มิ่มอยู่เหือเยอะ มาต่อเหือนี่นี่ โอ้ ยังอีกสองสามเหือก็แล้วแล้ว ตอนนี้ 6 โมงกว่าละ พอเดี๋ยวเมื่อแล้วบัดนี้ นี่อ้ายเขยเพิ่นมาส่ง ขี่เหือข้ามฟากมาพูน ไปขึ้น
ความสำบายอยู่พีนะ แต่เก่าเล่มน่ะ
เลยรถไถผัดน้ำมือนั่นเลย
ไถเมื่อพู้นแล้ว ไถผู้พู้นแล้ว น้ำแห้งฟาร์มแถวนี้แหละ ว่าอยู่ปาดไม้ลำ
นี่ มาแต่ดำหน้าก็ได้กินปลากระป๋อง อันนี้พี่เด้อว่า
ทำถึง
จำเป็น ปลากระป๋องจำกับแก้ว โอเคเด้อคลิปนี้ก็เอาสำนี้ก็เด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอได้ไหมขอขอบคุณเจอมัดทุกคนที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเด้อ คนที่เข้ามาใหม่ที่ยังบ่ทันได้กดติดตามให้คอยฝากกดติดตามให้คอยนำเด้อโอเคกดมองนี้เลยมองรูปคอยเลยโอเคกดมองนี้แล้วขอบใจหลายๆ หรือสิเบิ่งคลิปอื่นซ้ายหรือขวาตามที่เจ้ามักเลย คลิกเลย